สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบฝั่งลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ้า นี่รู้จักหรือเปล่าว่านี่มันตัวอะไร
มาเฮาก็อาหายเลย
สบายดีป้าลุงหรือยัง
สบายดีป้าลุง
เข้ามาหลานชาย
โอ้ย
เอาหลานชายมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก เอานั่งต่ำๆ โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสิ
สบายดี
หล่อบ่พี่น้อง นี่คือหลานชายสาวโบเลยพี่น้อง
ขี้
หลานชายของคนแรกในตระกูล อิหยัง พรหมจักรพี่น้อง ของยายเพ็ญกับพ่อใหญ่แย้มนี่คือหลานชายคนแรกพี่น้อง
นี่
มาอยู่นำอา งอนพ่อกับแม่แล้วมาอยู่นำอา สักพักหนึ่งจักหน่อยก็กลับบ้านพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง โตอีช่างอันนี้ ไผพากิน เขาสิกินได้บ่แนวนี้
ได้
มันเป็นบุ้งเลย
ได้
มันบ่แม่นดักแด้ได้ อันนี้มันเขียวแล้วไผสิกินลง
โอ้ย เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง
เฮ้ย คือโตอ้วนแท้
เอ้า
ป้า อย่าคืออีปิงนี่พี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง ใครเคยกินพี่น้อง อย่าคืออีปิงนี่ว่า ไอ้ ด้วยได้ ด้วยได้ ยืย
ป้าใส่ขาด้วย
ใส่ค่ะ ใส่หมดทุกอย่างค่ะ
อ้าว
เถอะพี่น้อง
มาเบิ่งเนาะ มันสิตัวใหญ่ส่ำใด
ยืย ย่านเด้พี่น้อง
แต่กระแด
ตัวน้อยตัวน้อย
จริงเขาต้องกินโตมัน
เด็กแด้
นี่เนาะ เขาต้องกินแบบนี้
มันเป็นดกบกหมดเลย
กำลังสิเป็นดักแด้ตัวนี้เนาะพี่น้อง
นี่กำลังสิเป็น
กำลังสิเป็นดักแด้นี่
กำลัง
อ้าว นี่มันคือบ่เป็นดักแด้ซะ มันคือเป็นตัวบกใหญ่ๆ
อ้าว มันบ่ทันได้เป็น
มันต้องเป็นดักแด้อีกบ่ อ๋อ นี่คือมันบ่ทันเป็น นี่ ไผสิกิน อันนี้มันเป็นหนอน
เอากินก็ได้
อันมันยังเป็นหนอน
ป้าแม่ สองตัว
เอามาแต่ใช้เก็บเอาเบิดแล้วนำใบตอง
ยังบ่เบิด มันอยู่สูง
อันนี้ชื่อว่าต้นกล้าเด้อพี่น้อง โอ้ย ต้นนี้ก็น้อยๆ พี่น้องเอ้ย หลังจากอันสาวโบปลูกต้นแรดิชไปเนาะ เป็นเดือนกว่าแล้วเนาะ บ่พาเนาะ มันคือนานใหญ่แท้วะ
บ่ใส่ปุ๋ยใส่ห้ำมัน
สาวโบใฝ่ฝันอยากกินผักเมืองนอกพี่น้อง สาวโบเห็นแต่เมียฝรั่งกินพี่น้องเอ้ย ข้างสาวโบนี่เสียโฉมเลย
นี่แม่
มีสิวแล้วบัดนี้
เป็นสิวพี่น้อง อันใฝ่ฝันอยากกินผักเมืองนอก เห็นแต่เมียฝรั่งกินพี่น้อง มื้อนี้สาวโบสิไปเอามาซิมเบิ่งมันสิเป็นอะไรเนาะ เว้ย เพิ่นคือจับตัวใหญ่แท้นี่
เฮาสิมากินดิบให้เบิ่งนะพี่น้อง
เชเยเซ
อึ้งทึ่งเสียว เฮ้ย เดี๋ยวจังไปกินได้อะนะ
แซ่บ
เป็นอะไรนะ
ก็แซ่บตัวเนาะ
หาเห็ด นั่นขี้มันจะออกนะ เห็นบ่
อันนี้มันจะสิเป็นตัวตันบกเออตัวดวงตากแดด
อันนี้ได้
อืม
ไผสิกินเนี่ยเบิ่งแน่พี่น้อง ไปเดี๋ยวสะโบสิพาไปเบิ่งต้นแรดิชเนาะว่ามันเป็นอะไรเนาะผักเมืองนอกสะโบนี่สะโบสิได้กินจากหัวพี่น้องสะโบซื้อมาประมาณ
บัดขี้
ซื้อมาหวานนะประมาณ100กว่าบาทเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้กินจากหัวไปเบิ่งพี่น้องว่ามันมีหัวอยู่บ่ไป อ่ะเด้พี่น้อง ต้นแรดิชที่สะโบปลูกเนาะ
มีทำซ้ำ
นี่เด้ ก็มีหัวขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง
มีทำซ้ำ
เบิ่งในพี่น้อง100กว่าบาทขึ้นมันหยอดเม็ดแหยด
มีทำซ้ำ
อันนี้มันคือแตกเนาะเบิ่ง คือผักเมืองนอกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง สะโบสิได้กินผักเมืองนอก นี่ก็แตกเลย อันนั้นกำลังเป็น นี่ก็กำลังเป็น นี่เนาะพี่น้องผักเมืองนอก
แม่มันกำลังปัน
อย่าเห็นมันอย่าเห็นมัน
โอ้แลดิดได้กินหาหัวแหละ ปลูกประมาณในเดือนกว่าแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขึ้นไปกินกันว่ามันเป็นอะไร รสชาติของมันเนาะแต่ใบก็คือใบผักกาดเนาะพี่น้อง แต่ใบมันอยากเป็นคนเนาะ
มาห้าหายใจแล้ว
ไป
ไปมากิน
มางุมไว้ตัวน่ะนี่พี่น้องได้มาแล้ว
ต้นใช้โทรศัพท์อ่านนะต้น
แลดิด
เออจะถามไผ
ผักเมืองนอกพี่น้อง
โทรศัพท์ตัวใด
เครื่องดำนะ
เครื่องใหญ่ของเอาไปเอาให้นะ
เดี๋ยวชะโบสิกินให้เบิ่ง
เด่นนะครับ
กินกัน
ไผสิซิมบ่พามาซิมไหม
แม่นแบตเบิดบ่
มากิน
กิน
มันเป็นนี่เด้
เฮ็ดยังบัดปัดลงเด้อ
ซิม มันเป็นอะไร มันสิเป็นรสชาติได้เนาะพี่น้องเขาคือกินดีแท้
เข้มๆจางๆ
มันคือเผ็ดว่ะ
เอามันก็คือหัวหอมก็ยังวะ
เผ็ดเผ็ด
อ่ะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไปเอาน้ำมาหน่อยไหม
มันคือหัวหอม
เบิ่งเสียให้ชิมหน่อย
น่ะต้นมาเห็ดหกแล้วเราเก็บอีกแหละมาแม่มาเก็บน่ะป้ามีดขอดีกับพากันไปพันยังจนบุก
เผ็ดบ่ รสชาติมันออกเผ็ดเผ็ดพี่น้อง
มันเคยกันมายังอ่ะ
เนี่ย เผ็ดปากไปจนหมดพี่น้องเอ้ย นั่นน้องเดียกินเผาแหลมไปกินหนามเลยบ่ค่ะ ชิมดู
เฮ้ย เก็บไปจ้ะต้นไปปัดเด้อ ถ้าบอกว่าเห็ดหก แม่ เล่ก็ถึงนั่นไปหรอ
อืม
หมูเก็บมาเสือเจ้าละหมู
พี่น้อง หัวมันอยากแตก รสชาติมันกะเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
อืม
รสชาติมันออกเผ็ดๆเนาะ ต้นชิมบ่ มาเบิ่งจ้ะ
จังหวะนี้เขาก็มาปิ้งแล้วนะพี่น้องเขาก็ลองมากินเลย
บ่ได้ใส่เบ็ดแต่งเฮิงเลย ตะกี้มีแต่เยื่องเอาฝนตกเลยเยื่องเอา อืม บัดนี้พากันเขาเมื่อนอนบ้านดูเลยบ่ได้อันนี้
เผ็ดเนาะ
บ่ได้อันเยื่อง
หยับไป
ไปเสียบเอกูไก่กูไก่กูไก่จ้ะเอ
ปลาแดก
กูไก่กูไก่
เอ้ยแนมไว้ผู้ลูกแนมไว้ผู้
จะเออ้าเท่า สมทาสม
สบายดีด้วยลูกละ
ทาสมของนาง <laughs> พี่น้อง ทาสมของนางกินบะขาม ไปใส่บาทนี่ไปใส่บาทนี่
เขาอาจจะลองขับรถเจออยู่
โอ้ยหันมาใหม่ทาสมมานะ
หันไปดู
ยังบาทนี่ มายังนะบ่พา
มักสมอ
ป้า
เอ๊ะจกในไทยนะมีรถไทยบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีแต่
จกเข้าไปทางใดนี่
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องดูติ้วสบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
แถมชุดบ่เป็นน้ำ
เก่งลาน
ถามเอาตัด
ถามคือได้โต๊ะ
อ้าว สาวบัวพาทักทาย
สบายดีพี่น้อง
ลุงนภานะ
อยู่วัดบ่ใจ
บัวพากับลุงนภาอยู่นำกันพี่น้อง
เรามาจะไปคุดเจ้าภาพไปซะ
อืม เวลาจังคุดลุง
แซ่บเด้
เอิดพ่อแม่พี่น้องกินน้ำแน่ ร้องเพลงให้ป้าฟังแหน่เร็วๆ
สัน ยอมบ่ได้
ขายังขาเป็ดนะ
ถ้าเธอ
เฮ็ดยังอ่ะนะบอกเบิ่งเสียมถึงน้องเด้อเบียร์
อันนั้นเรายังปล่อยเลย
มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย และ
เดี๋ยวว่าไปอยู่นองเดี๋ยว
เทียงไกลๆกันนะเทียงสะโบนี่เทียง ละไผ่
ก็บอกชื่อได้ไหม
เทียงละไผ่อยู่
เอาสาดมาปูนอนให้เย็น
มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
อย่าว่าไปอยู่นองเด้อ
เที่ยงไกลๆกันนะเที่ยงสะโบนี่เที่ยง ละไผ่
ก็บอกชื่อได้ไหม
เที่ยงละไผ่อยู่
กินนั่นอัน
เจ้าว่าไปแล้วไปดังอยู่เทียงเจ้าไปจาก
อยากกินอันนั้นเนี่ย
บาดสิดังดังน้ำเสียงเรา
อยากกินมัน
มันแงม
นี่ใช้ผู้สิร้องเพลงให้กับบ่ร้องซ้ำตัวนี้ล่มลื่นอยู่ลีโฮม โฮมพักอัน
อืม
โฮมพักขี้เล็กพี่น้องเอ้ย
ท่านอยากอะไรก็อยากไปเรื่อยๆ
ห้าวน่ะซื้อนะเอื้อยยวนกินทุงหาพันกีบ เบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดปวกสมภาไปหาพี่น้อง โอ้ ได้หลายนะพี่น้อง ยังอีกตาสองพี่น้อง เหี้ยเลยพี่น้อง ซาโบซี หนึ่ง ขันสมพี่น้อง หนึ่งขันสมไม่กินเนาะพี่น้อง สาวบัวผ้า หามาเลยกะอัน ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอัน ไปหาขุดมันว่าซะพี่น้องสาวบัวผ้านี่แต่ไปกับไป อ้าวตกลงกระตาได้ขูดตีนแล้ว นี่กระตาใหญ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดปวกเขาดอเด้อพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดปวกจิกนั่นเองเนาะพี่น้อง เกิดน้ำเหงาไหมเหงาจิก พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดปวกออกรอบสุดท้ายของปี เนาะพี่น้อง นับจากนี้ไปกับปีหน้าอีกเนาะ ปีหน้าเดือน6เดือน7เดือนนะพ่อแหละพี่น้องมันจังสี ออกอีกเนาะ ปีนี้ก็เบิดเท่านี้พี่น้องมันสิออกเป็น รอบสุดท้ายเนาะท่านผู้ชม ดอกมันสิบ่ใหญ่ได้พี่น้อง ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ดอกบ่ใหญ่พี่น้อง แดดแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดแจ้แดดแจ้งเลยพี่น้อง สาวโบก็สิตัดตีนที่มันมีอัน ดินออกเนาะพี่น้อง สาวโบสิตัดออกจั่งซี้ มันจั่งสิล้างง่ายพี่น้อง ก็ได้บ่มีเฮาก็ตัดออกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สาวโบก็สิเมือล้างน้ำอยู่บ้านพุ้นละพี่น้อง คลิปนี้สาวโบก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของสาวโบเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า